โอ้ย โอ้ย วินหัว โอ้ย ยังกินเนี่ย
กลับมาตีใดล่ะเมื่อคืนน่ะ
ตี 3
ไปโพดไปโพไปคักอีหลีเด้ อันหมู่พวกน่ะก็สำคัญ ค่ำมาแลงมานี่โทรหากันโลด อยู่ไสไปไส โทรหากันโลด บอกหลายเทื่อละ อันพวกคบหมู่นี่ หมู่ก็สำคัญ แม่บอกให้นะว่า คนที่มันโทรหามาชวนไปกินเหล้าดูๆ หั่น อย่าไปคบมัน เจ้าของเป็นแม่ย่าแม่ญิงพร้อม ไปหากินเหล้ากินยามันมาสิแม่น
โอ้ย อย่าไปบอกให้เขา ก็ซ่างเขาไปหยังวะนี่ เขาใหญ่พอแฮงแล้ว เขาสิไปไสมาไสก็เรื่องของเขา คันบ่สบาย คันบ่ค่อยได้พักผ่อนนั่น ค่ำมาแลงมานั่น ให้แก้ซุมื้อซุมื้อเด้อลูกเด้อ น้ำแข็งอยู่ในตู้เย็นนั่น พ่อซื้อไว้ให้แล้ว เตรียมเลย อยู่ได้หลายมื้ออยู่ดอก มันจั่งสดชื่นตั๊ว ถอนซะก่อน
เบิ่งก่อนเด้อ
ข้อยรู้แล้วว่าลูกมันชั่วได้ผู้ใด
โอ้ยเนาะ เจ้าก็ได้เนาะ ก็ซ่างเขาไปหยังเนาะนี่แหม ก็คราวตะกี้เฮาเป็นบ่าวเป็นสาว เฮาก็ไปคือเขาดีตั๊ว
เฮ้ย ข้อยก็ไปเทื่อเดียวหั่นละ ตอนเจ้าบีบคอข้อยหั่น แล้วข้อยก็บ่ได้ไปอีกเลย
สิบ่ไปนำกันคือเก่านี่บ่ อย่าเขาไปหยัง เซาเว้า เซาเว้า
ยามมันพลาดมาเป็นหยังมามันยากนะ มันสิยากคือข่อย มันสิทุกข์ มันสิลำบากคือข่อย ลำบากใจนะ